ลูกค้าสั่งบักพร้าวอีกแล้ว เอาไปงานสองแซง ดีใจแฮง โอ้ย หยุมแม่สุดตัวบัดนี้ ว้าย ว้า <laughs> มันเจ็บ ครับ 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 โอ้ย เจ็บ <laughs> บาด <laughs> ไป ตัดบักพร้าว กำลังเห็นแดดมื้อนี้ ถ่ายบ่ายบ่ายวันที่ 17 กันยา เพิ่นว่าเอาสองแซง จักหน่วยก็ได้ละมั้ง
มันตกกำหนดหน่วยไหม
นี่ละ พ่ออยู่นี่แซงหนึ่ง แล้วก็อีกแซงหนึ่ง อากาศฮ้อนฮ้อน แดดคักแน่ จับกล้องใหม่ก่อน ยังต่ำอยู่ ยังบ่ทันขึ้นบันไดตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ ใส่ละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 12 หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 13 หน่วย
13 หน่วยจ้ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ใกล้เคียงจริงด้วย 13 ลูก
13 แซงนั่นพอเผาแม่นบ่เพิ่นว่า
มื้อนั้นเฮาชิมตัวไหน ตัวนี้หรือตัวพุ่น
จัก
ตัวพุ่นบ่เว้ย
เอาตัวนี้อีกบ่แซงหนึ่ง เพราะว่าคิดว่าสิพออยู่ แซงตัวนี้ก็ได้ มันเป็น 20 หน่วยพอดี 13
4 15 16 17 19 19 สวยๆ
งาลิเลย
19 ลูก
19 ลูก เพิ่นอยากได้บักพร้าวเปลือกผงบ่มีดอกหาอัน
บ่ได้ครับ บ่มี
บ่มีเลย เอาไปเผานำก่อนจักแสงจ้ะ เดี๋ยวมันสิกาย
นี่นะ ขวานมันคืออยู่บักสูง คือขวานต่ำ
บ่ได้เอามีดมานำบ่ มาซิมบ่จักหน่วย
มีดก็เอามาวางไว้นำกันพุ้นแหละ
อยู่ไส
พุ้นดิ นี่ เลยต้นนั่นดิ
ต้นพุ้นบ่
เออ เอา ต้นแรก บ่ถือว่านั่น
ดกอยู่ต้นนี้ก็ได้
งาหักเบิด
หนัก
โอ้
หนักแฮงงาหลีเลย
งามันหลายแฮง งา ว่านี่มึงมันต้นก็สิรีบได้บ่ แต่มันแตกออกก่อนเหมือน สิรีบ
เขามาบ้านมาสับหน่อไม้จ้า เบิ่งหน่อไม้ไผ่หวานเฮา เดี๋ยวจะเฝ้า มันจะสูงหัว มาทางในก่อน เออ สับ
สอง หนึ่ง ไป
สิต้มไว้ ใส่ตู้ไว้ เฮ็ดอัน
โชคดีโชคหมาน
เทื่อได้เฮ็ดบุญ เทื่อเขาบ่ยิงกันจ้ะพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่ไส้ว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าสิมีสังฆทานอยู่ โอ้ ขึ้นสูงพุ้นก็มีพุ้นนะ เป็นไม้ไผ่หวาน อายุหลายพันปีแล้วแหละนี่ <laughs> ตั้งแต่เจ้าของเก่าเพิ่นอยู่พุ้นจ้ะ พุ้นนะ พุ้นนะ ออกมาเรื่อยๆ อยู่ตัวละเนาะ ว่าแต่มันเบิดเลย
มันหังบ่ใหญ่
เออ มันไม่สมบูรณ์ ผักขาก็เหม็นๆ แต่ว่าแซ่บแฮงเลยผักขาก็ได้ ผักขะหรือว่าชะอม เกือบ มันบ่มีปุ๋ยมีวิตามินอิหยัง บ่ได้ใส่หยัง มันเลยบ่สมบูรณ์ บ่อ้วนคือแต่กี้
มันชุดแรกๆ ยังอยู่เด้
บ่
มันหลาย
ให้ไผเอาไปกินก็บ่เอา ช่วงมันหลาย บัดมันเซาออกมาถามแซว <laughs> มันบ่อึดบ่อยากไผก็ได้ ช่วงนี้มันเบิดแล้ว บัดนี้อยากติบาดนี้ เจ้าของก็ยังอยากพี่น้อง <laughs> ต้มใส่ตู้ไว้ เฮามีตู้แช่แข็ง เอาออกมาก็เฮ็ดกินแซ่บคือเก่าจ้ะ สถานการณ์อำเภอน้ำยืนเฮากะ ประชาชนชาวบ้านเฮาก็ใช้ชีวิตปกติคือเก่า กรีดยางคือเก่า
แต่เสื้อผ้าบ่เอาออกจากกระเป๋า
เสื้อผ้ายังอยู่ในกระเป๋าอยู่ หยองแอะแยะ <laughs> ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าเฮาต้องทำมาหากินจ้ะพี่น้อง สิคาแต่ย้านบ่เฮ็ดหยังก็บ่ได้
ได้สามอัน
ต้องทำมาหากิน ทางลุ่มก็บ่มีแม่นบ่ เออ ได้สามหน่อ สิไปต้มใส่ตู้ไว้จ้ะ
ยังมีแค่แต่หน่อเดียว
สวยแล้ว 2 โมงกว่าๆ ทางก็เริ่มเงียบแล้วจ้ะ ช่วงเช้าๆ สิมีรถนักเรียนหลาย เฝ้าหน้าบ้านขายเนื้อนำลูก เนื้อลาบเราหมดแล้ว เหลือเนื้อเศษวันนี้ สั่งมาเพิ่มแม่นบ่ลูก สั่งมาเพิ่มอยู่ รอบขายรอบสวยๆ จักหน่อย พ่อใหญ่ไส้ก็ลงไปสวนเรียบร้อยจ้ะ บรรยากาศดี โดรนก็บ่ได้เงยเบิ่งดอกพี่น้อง เงยแล้วก็เฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้ แต่ว่ามีหมู่ในเฟซเพิ่นโพสต์อยู่ว่ายังเห็นโดรนอยู่ ตี 4 ตี 5 ก็ยังบินอยู่ว่าซั่นเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สถานการณ์ยังปกติ ใช้ชีวิตปกติจ้ะ